Injective หรือ INJ อีกหนึ่งโปรเจกต์ระดับโลกที่ครอบคลุมทั้ง DEX และการเปลี่ยนแปลงสินทรัพย์ในโลกจริงหรือ RWA เป็นโทเค็น รวมถึงความสามารถในการพัฒนา DApp Injective เป็นบล็อกเชน layer 1ที่โดดเด่นเรื่องความรวดเร็ว และโมเดลทางการเงินสำเร็จรูปที่ตอบโจทย์ทางการสร้าง DApp Injective มาพร้อมกับความเร็วระดับเสี้ยววินาที ระบบปกป้องผลประโยชน์ของนักขุดหรือ MEV การเชื่อมต่อข้ามเชนแบบไร้รอยต่อ รองรับการทำงานร่วมกับ Ethereum Chain Solana และระบบนิเวศ Cosmos IBC ทั้งหมด INJ คือโทเค็นหลักของเครือข่ายที่ใช้ในระบบนิเวศ Injective สำหรับการ stake การอัปเกรดโปรโตคอล และใช้เป็นรางวัลตอบแทนสำหรับผู้พัฒนา DApp ปัจจุบัน INJ อยู่บนบล็อกเชน Injective Layer 1 Cosmos SDK และกลไกฉันทามติ Tendermint โดยมีอุปทานทั้งหมด 100 ล้าน INJ โดยการใช้งานหลักคือการกำกับดูแล การประมูลเพื่อเผาโทเค็น การชำระค่าธรรมเนียม และรางวัลสำหรับ DApp Injective หรือ INJ Token เปิดให้ซื้อขายแล้วบน Bitazza Thailand Bitazza Thailand เชื่อมคนไทยกับโปรเจกต์คริปโตระดับโลก